กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับการแนะนำทริคและเทคนิคการลงทุนครับวันนี้ก็ยังอยู่บนหน้า website ของหุ้นปันผลนะครับหรือปันผล .com ผมจะนำเสนอในท้องเรื่องที่ว่า ท่านเคยเป็นหรือไม่ครับที่ต้องการรับเงินปันผลในช่วงเดือนต่างๆที่ท่านต้องการ ยกตัวอย่างเช่นบางท่านเนี่ยอาจจะต้องการรับเงินปันผลทุกเดือน ใน1ปีเนี่ยอยากรับเงินปันผล12เดือนเลย มีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน ก็ลองมาค้นหาดูได้ครับ ในโปรแกรมของหุ้นปันผลเองเนี่ยบอกด้วยว่าหุ้นตัวไหนที่ท่านต้องการนั้นปันผลในช่วงเดือนไหนสามารถวางแผนได้แต่ว่าหุ้นนั้นจะปันผลตามยอดที่ต้องการหรือไม่หรือให้ yield ตามที่ท่านต้องการหรือเปล่านั้น ก็ขึ้นอยู่กับผลประกอบการด้วยทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือท่านต้องรู้พื้นฐานของหุ้นตัวนั้นด้วยนั่นแหละ แต่นะครับวันนี้เราคุยกันในคอนเซปต์ที่ว่าเราจะมาวางแผนในเรื่องของ หุ้นที่เราต้องการได้รับเงินปันผลในเดือนที่เราต้องการเท่านั้น เอาครับขั้นแรกก็เข้าไปที่ปันผล .com/data ก่อน ใครที่มีสมาชิกอยู่แล้วนะครับก็ล็อกอินด้วยรหัสสมาชิกของท่านสำหรับใครที่ไม่มีนะครับอยากลองใช้งานก่อนก็ใช้งานได้เลยครับ คลิกมาที่ เมนูคัดหุ้นนะครับ ป้างเข้าไป ก็จะเข้าสู่ เมนูนี้นะครับเข้าสู่ในหน้าตาของทันทำ stockfilter แท็บแรกที่ผมอยากให้ท่านคลิกก็คือ เงินปันผลครับ หลังจากนั้นครับ มาดูที่ เมนูย่อยที่4นะครับท่านจะเห็นว่า จ่ายปันผลช่วงเดือนอะไรที่ท่านต้องการสมมติว่า ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงเดือนตุลาคมท่านอยากรู้ว่า พฤศจิกายนมีบริษัทไหนที่จ่ายเงินปันผลบ้าง ก็เท่านี้แหละครับแล้วก็กดค้นหาเลย ง่ายไหมฮะ ถาม ว่ายากตรงไหนดีกว่า ก็จะมีบริษัทที่ขึ้นมายกตัวอย่างนี้ก็มี24หุ้นนะครับผมยกตัวอย่างบริษัท AP แล้วกัน AP ก็ Asian Property นะครับเป็นอสังหาริมทรัพย์คลิกที่ชื่อ AP หลังจากนั้นคลิกที่เมนูย่อยที่เขียนว่าเงินปันผล ครับ ก็จะแสดงรายละเอียดของ หุ้น AP ขึ้นมาจะเห็นสังเกตนะครับว่า วันที่จ่ายก่อนหน้านี้ในปี 14เนี่ยมีช่วงเดือน พฤศจิกายนด้วย เห็นไหมฮะ หลักการก็คือจะค้นย้อนหลังไปเมื่อปีที่แล้วนะครับว่าบริษัทไหนเมื่อปีที่แล้วเนี่ยในช่วงพฤศจิกายนมีการ จ่ายปันผลออกมาบ้าง แบบนี้ท่านก็พอจะทราบแล้วใช่ไหมครับมาดูตัวอื่นบ้าง CPNRF และคลิกที่เมนูย่อยปันผล ก็จะเป็นช่วงเดือนพฤศจิกายนเหมือนกันเห็นไหมฮะ มีอะไรบ้างนะครับท่านก็ไล่ดูเลยนี่ หุ้นแต่ละตัว ไปดูเดือนอื่นๆบ้างนะครับเดือนธันวามีไหม ก็คลิกที่เดือนธันวาคมกดค้นหาเลยครับ มีแน่28หุ้นแน่ มีอะไรบ้างท่านก็ เชิญรับชมตามสบายเลยครับผมยกตัวอย่างฮาน่าแล้วกัน เงินปันผลช่วงธันวา นะครับ ก็จะมีงวดนี้ครับเดือนธันวาปีที่แล้วจ่ายปันผลอยู่1บาทต่อหุ้น เป็นไงครับ แล้วถ้าเกิดท่านวางแผนมกรากุมภามีนาเมษาพฤษภาก็ง่ายๆครับท่านก็คลิก ให้ครบทุกเดือนที่ท่านต้องการละกัน นะครับว่า มกรามีไหมอ๋อมกราก็ยังมีครับแต่ว่ามีไม่กี่ตัวเห็นไหมฮะ ฉะนั้นท่านอาจจะวางแผนได้ว่าท่านต้องการเดือนไหนอาจจะเดือนเว้นเดือนก็ได้นะครับหรือ3เดือนทีแล้วก็เลือกหุ้นเข้าพอร์ตอย่างที่ท่านต้องการ สรุปนะครับวันนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่ต้องการรับเงินปันผลทุกๆเดือนเดือนเว้นเดือน3เดือนที4เดือนทีแล้วแต่ท่านจะกำหนดเลยครับง่ายๆก็คือเข้ามาที่panphol.com/data คลิกที่ คัดหุ้น stockfilter แล้วก็ คลิกมาที่แท็บเงินปันผลและเลือกเดือนที่ท่านต้องการ วันนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟัง ครั้งหน้าจะเป็นอะไรอยากให้ติดตามกันนะครับขอบคุณมากครับ